รายงานผลการดำเนินงานส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญารายบุคคล โรงเรียนบ้านโนนทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง กิจกรรมด้านมิติสัมพันธ์ปัญญาด้านภาษา กิจกรรมส่งเสริมมิติสัมพันธ์ปัญญาด้านภาษาผ่านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก โรงเรียนบ้านโนนทอง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างศักยภาพนักเรียนผู้มีความสามารถพิเศษ บนฐานพหุปัญญาด้านภาษา สอง เพื่อพัฒนาและส่งเสริมรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาพหุปัญญาที่หลากหลาย แนวทางและวิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ขั้นตอนการร่วมกันวางแผน สอง ขั้นตอนร่วมกันปฏิบัติ สาม ขั้นตอนการประเมินผล สี่ ขั้นตอนการร่วมปรับปรุง ผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรค กิจกรรมกำหนดคำทำให้เป็นเรื่องระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
กลิ้งตกไปที่ถนน ตอนนั้นฝนฝนตกเสียงดังเซ็งแซ่ ฉันเลยรีบวิ่งไปเก็บบาสเกตบอลและรีบวิ่งรีบวิ่งมาหลบฝนที่ร่ม
กิจกรรมสมุนไพรใกล้บ้านระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
นำมาพอกแผลน้ำร้อน ลวกไฟไหม้แก้ปวด ที่สอง กระชายดำ สรรพคุณ บำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง เป็นยาเจริญอาหาร และชนิดที่สาม ฟ้าทะลายโจร
กิจกรรมสนุกกับเพลงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทง At the คลองลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here full of cheer
กิจกรรมสำนวนไทยในใจฉันระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้อ่ะต้นไม้อ่ะ
ปัญหาไปวัด
ไม่ใช่
ขวานก่อนค่ะ
แบบรายงานกิจกรรมของแต่ละชั้นเรียน